พี่จูน พี่ พี่จะไปไหนพี่จะไปไหนไม่ได้นะฉันไม่ให้พี่ไปไหนทั้งนั้นนะนะ
ปล่อยผมละกัน ผมไม่อยากอยู่กับคุณละ ผมไม่รู้จะอยู่ไปทำไมอ่ะ มันไม่มีอนาคต คุณปล่อยให้ผมไปมีอนาคตที่ดีเถอะนะ
ไม่ แต่ฉันรักพี่นะพี่อย่าทิ้งฉันไปเลยนะ ที่ผ่านมาเคยจะพูดยังไงก็ช่างยังไม่เคยจะเชื่อเลยอะ เพราะว่าฉันรักและเชื่อใจพี่มาตลอดอะแต่ฉันก็ไม่คิดว่า พี่จะทิ้งฉันไปแบบนี้
กันนี่ กันนี่ อยู่บ้านไหม
อยู่จ้า ว่าไงเหรอกวางมีเรื่องอะไรอ่ะเรียกเราซะเสียงดังเลยอ่ะ
เออคือเราเห็นแฟนเธอไปเดินกับผู้หญิงคนอื่นอ่ะ
ถ้าจูนอยากไปเที่ยวที่ไหนอ่ะก็บอกครีมได้นะเดี๋ยวครีมพาไป
ขอบคุณมากเลยนะครับ
<laughs> ขอบคุณอะไรกัน บ้านในโครงการเนี่ยฉันก็สามารถซื้อให้เธอได้นะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
เฮ้ย นี่มันแฟนกันนี่นี่หว่า
อ๋อ พี่จูนเขาอาจจะไปคุยงานนะ
แต่เป็นผู้หญิงนะ เดินใกล้ชิดกันมากคิดว่าเป็นแฟนกันซะอีก แถมผู้หญิงคนนั้นหน้าตาก็ยังดีด้วยนะ
เอ่อ น่าจะเป็นบอสหรือไม่ก็อาจจะเป็นลูกค้าของพี่จูนอะไม่มีอะไรหรอก
ไม่แน่นะกันนี่ ความใกล้ชิดอาจจะทำให้เผลอใจก็ได้ เรามาเตือนด้วยความหวังดีนะ
ขอบใจมากนะกวางแต่เราอะเชื่อใจพี่จูนเขาพี่จูนเขาอะไม่นอกใจเราหรอก
เออก็แล้วแต่นะ งั้นผมขอตัวก่อนนะ
เป็นไงบ้างจ๊ะจูนทำงานเมื่อยไหม มามาฉันนวดให้ ถ้าจูนไม่เข้าใจตรงไหนอ่ะถามคิมได้ตลอดเลยนะ เป็นไงคิมนวดให้ดีขึ้นไหม
ขอบคุณมากเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยเมื่อยครับ
เออจูน เร็วๆนี้อ่ะอีกบริษัทหนึ่งอ่ะจะมีการเลื่อนตำแหน่งนะ ว่าแต่จูนอยากเลื่อนตำแหน่งไหมนะ?